ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน EP เก้าร้อยห้าสิบสาม ตอน ปู่จะช่วยไหม ที่ตลอดมาไม่เคยนึกถึงปู่เลย ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เป็นปีที่หลวงปู่สวงละสังขาร และเป็นปีเดียวกับที่เธอเดินทางจากศรีสะเกษเข้าเมืองกรุงเพื่อศึกษาต่อ ในตอนนั้นเธอไม่ได้สนใจเรื่องพระสงฆ์องค์เจ้าโดยเฉพาะหลวงปู่สวง ถึงแม้ว่าเธอจะมีโอกาสที่จะได้กราบหลวงปู่มากกว่าผู้คนอีกมากมาย แต่เธอก็พลาดโอกาสนั้น นั่นอาจจะเป็นเพราะว่าในเวลานั้นยังไม่ใช่เวลาของเธอ จนกระทั่งเธอเรียนจบ ทำงาน มีครอบครัว และเจอวิกฤตของเศรษฐกิจ ทำให้ธุรกิจของเธอพลิกผัน จนแทบไม่ทันตั้งตัวก็ว่าได้ จากที่เคยมีงานเข้ามาทุกเดือน กลับไม่มีออเดอร์จากลูกค้าเข้ามาเลยแม้แต่เพียงชิ้นเดียว ตอนนั้นเธอรู้สึกมืดมน สิ้นหวังไปหมด ที่พึ่งทางใจที่มีในตอนนั้นก็คือการสวดมนต์ ซึ่งที่หิ้งพระของเธอมีรูปหล่อหลวงปู่สวง ที่เธอได้บูชามาจากวัดไพรพัฒนา ซึ่งปกติแล้วเธอสวดมนต์ทุกวัน แต่เธอมองข้าม ไม่ได้ให้ความสนใจกับพระบนหิ้งพระเลย แต่วันนั้นเธอกลับอธิษฐาน ขอให้หลวงปู่สวงช่วยเหลือเธอทั้งน้ำตา ด้วยความรู้สึกทุกข์ใจ อัดอั้นในใจ ทุกอย่างพรั่งพรูออกมาเหมือนคนหมดสิ้นหนทางแล้ว ถ้าครั้งนี้หลวงปู่ไม่ช่วย อีกหลายชีวิตที่เธอต้องดูแล จะเกิดอะไรขึ้น จากคำอธิษฐานของเธอจะสามารถสื่อไปถึงหลวงปู่สวงได้หรือไม่ แล้วชะตาชีวิตของเธอจะเป็นอย่างไรต่อไป เรามารับฟังเรื่องต่างๆจากคุณณัฐสิการ ปักการนัง หรือคุณตุ๊กกันเลยครับ
ฮัลโหลค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
อืม เขาเป็นคนศรีสะเกษเหรอฮะ
ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อ
เป็นคนศรีสะเกษเลยแต่ว่าไม่อยู่กรุงเทพนานเลย
เออ ได้ได้เจอหลวงปู่ไหม ตอนที่หลวงปู่ยังมีชีวิตอยู่
อืมตอนหนูอยู่บ้านอ่ะ <laughs> หนูตอนนั้นก็ยังเป็นสาวเนาะเป็นวัยรุ่นแล้วก็ไม่ได้สนใจเรื่องวัดเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
เหรอ ตอนที่เป็นเป็นสาวนั่น
ค่ะ ค่ะ
หลวงปู่ยังอยู่ไหม
ยังอยู่ค่ะ
เหรอ
เพราะว่าหนูหนูรู้สึกว่าจะเรียนจบม หกตอนปีสี่สาม สี่สามนี่หลวงปู่ก็ก็น่าจะละสังขารเนาะ
อืม มรณะ มาใช่
ค่ะหนูก็ก็คือมาเรียนต่อที่กรุงเทพ
อืม
อะไรเงี้ย
เออ
ค่ะ
อยู่ตรงไหนของศรีสะเกษอ่ะ
อยู่อำเภออุทุมพรพิสัยค่ะ
อืม
ค่ะไม่ไม่ไม่รู้จักวัดจากอะไรเลยตอนนั้นอะไม่ได้สนใจแต่ว่ามาเริ่มชีวิตเริ่มมาพลิกตอนเนี่ยแหละตอนที่เราแบบว่าทำงานมีครอบครัวแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ก็เคยฝันเห็นหลวงปู่ครั้งหนึ่ง
นานหรือยัง
เมื่อเดือนกันยาปีนี้เองค่ะ
อ๋อเหรอ
ค่ะน่าจะเป็นวันครบรอบหลวงปู่เนาะที่ที่ที่ละสังขารน่าจะใช่เนาะ
อืม วันที่แปด
เดือนกันยาใช่แต่ว่าหนูจำวันไม่ได้ว่าหนูฝันวันไหนนะช่วงนั้นคือไม่มีงานเลย
เหรอ
ช่วงตั้งแต่กลางปีมาน่าจะสามสี่เดือนติดกันนะหนูไม่มีงานเลยไม่มีออเดอร์เลย
ทำเกี่ยวกับอะไรฮะ
เป็นแบบว่ารับผลิตพวกงานกระเป๋าของพรีเมียมอะไรพวกเนี้ยค่ะจะจะรับออเดอร์จากลูกค้าตามบริษัทอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นก็คือเงียบเลยลูกน้องก็ไม่มีงานต่างคนก็ต่างไม่มีงาน
อืม
ทีนี้ก็เลยแบบว่าปกติก็คือไหว้พระสวดมนต์อยู่
ครับ
แล้วหิ้งพระหนูก็จะมีหลวงปู่สอนหนูก็เช่ามาจากวัดไพรพัฒนานั่นแหละค่ะวันนั้นน่ะรู้สึกว่าจะ <laughs> ขอพรหลวงปู่แบบร้องไห้ทั้งน้ำตาเลยเลย
เหรอ
บอกว่ามันแบบไม่มีงานจริงๆอ่ะเหมือนแบบสิ้นหวังจริงๆไงก็เลยแบบว่าขอพรหลวงปู่ว่าเออหลวงปู่ช่วยหนูหน่อยอะไรอย่างเงี้ยหนูไม่มีงานเลยขอเอออยากได้ออเดอร์สัก เดือนละสองสามออเดอร์ก็ยังดีอะไรอย่างเงี้ยหลังจากนั้นน่ะหนูก็ไหว้พระสวดมนต์แล้วหนูก็อธิษฐานจิตก็คือเหมือนกับแผ่เมตตาเหมือนว่าอุทิศบุญอะไรอย่างเงี้ยเวลาตื่นเช้ามาก็ วันนั้นรู้สึกจะใส่บาตรด้วยแหละแล้วก็ว่าอุทิศให้หลวงปู่สวงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คืนนั้นก็เลยฝันเลยหลวงปู่ก็มาหาในฝันน่ะ
เหรออืม
ท่านก็นอนท่าท่าที่ท่านชอบนอน <laughs> ใส่ผ้าแบบอะไรนะขาวๆผืนเดียว
อืม <chuckles> อืม
ใช่ใช่แล้วก็นอน
อืม
มือมือเท้าศีรษะข้างนึง
อืม
อะไรหนูก็เลยเข้าไปกราบ
อืม
ได้กราบหลวงปู่ในฝันหนูก็บอกหลวงปู่ว่า อ่า หนูไม่วันเนี้ยหนูหนู หนูไม่มีอะไรมาให้หลวงปู่เลยนะหนูบอกเงี้ยเดี๋ยวหนูจะกลับกลับไปซื้อของแล้วก็เอามาถวายหลวงปู่หลวงปู่ก็ ก็พูดว่า ถ้ากลับมาอาจจะเจอหรือไม่เจอก็ได้ท่านก็พูดแค่นี้เลย
เหรอ
หลังจากนั้นหนูก็ตื่น
เอ๊ะ เอ๊ะเหมือนเหมือนกับที่เคยเคยมีใครพูดคำนี้เหมือนกัน
ใช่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 หนูหนูเคยไปคอมเมนต์ใช่แล้วตอนนั้นอ่ะ
ใช่ไหม เออ
หนูก็ยุ่งยุ่ง คือไม่ไม่ได้ติดต่อไปเลยเพราะว่ายุ่งเรื่องงานคือหลังหลังจากที่หนูฝันเนี่ยคือ
อืม
อ่า หนูได้ออเดอร์เลยนะเดือนกันยาน่ะหนูมีสามออเดอร์เลย
อืม
อ่ากันยาตุลาพฤศจิกาธันวาเนี่ยจนมาถึงเดือนเนี้ย
อืม
เดือนละสามออเดอร์ทุกเดือนเลย
เหรอ
ก็ยอดขายเดือนหนึ่งก็ประมาณแสนกว่าเป็นคือหลักแสนนั่นแหละอาจจะแสนกว่าสองแสนสามแสนอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืม อื มๆๆๆ
ค่ะ
อืม
แล้วทีเนี้ยหนูยุ่งยุ่งล่าสุดก็คือหนูเพิ่งเคลียร์งานส่งลูกค้าจบไปภายในห้าวันน่ะหนูทำงานเสร็จคือลูกค้าสั่งกระเป๋ามาสี่พันใบ
กระเป๋าอะไรนะ
ก็เป็นแบบพวกของพรีเมียมเหมือนเขาจะไปแจกลูกค้าแหละเป็นถุงผ้าพวกถุงผ้าสปันบอลอะไรอย่างเงี้ยพร้อมสกรีนโลโก้ยี่ห้อของเขาแบรนด์ของเขาอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม เราเราทำเองหมดเลยเหรือไงหรือว่า
ทำเองทำเองค่ะคือเขาเขาสั่งมาหนูก็คือเหมาหมดเลยหนูอ่ะคือรับงานมาเป็นออเดอร์ใช่ไหมแล้วหนูก็จะเอาไปปล่อยช่างอย่างเงี้ย
อืม อ๋อ
ช่างอ่าคือช่างเขาก็เหมาค่าแรงไปไงทีนี้ตอนที่หนูทำงานเนี้ยไอ้ไอ้ตัวสี่พันใบเนี่ยค่ะ อ่ามันประสบปัญหาอยู่อย่างหนึ่งคือลูกค้า fix มาเลยว่าจะเอางานวันที่ยี่สิบหนูเพิ่งได้งานสกรีนมาวันที่เท่าไหร่นี่เอ๊ะมีเวลาทำแค่สี่ห้าวันเองแล้วก็นั่งเครียดกับลูกน้องอยู่ว่าจะเอายังไงดีมันจะทันไหมเนี่ย
อืม
ลูกค้ารู้สึกกดดันมามากเลยว่าวันที่ยี่สิบนะต้องได้ของครบหมดอะไรเงี้ยคือ
อืม
ถ้าไม่ได้คือคุณส่งมาเท่าไหร่ฉันก็ตัดจบเท่านั้นแล้วก็จ่ายเงินแค่นั้นไง
อืม
ตรงงานนี้คือเราก็ลงทุนไปเยอะเพราะว่าลูกค้ามัดจำมาแค่นิดเดียวเองไม่ได้เยอะไงที่เหลือก็คือเป็นทุนเราเราควักออกหนูก็เลยแบบโอ๊ยหนูก็เลยไปไหว้ไหว้ขอหลวงปู่อีกครั้งหนึ่งว่าหลวงปู่ช่วยหนูหน่อยทำยังไงก็ได้ให้หนูส่งงานทัน
เหรอ อื ม อืม อืม
ให้มีช่างมาช่วยหนูหน่อยให้หนูหาช่างมาแบบมาช่วยงานหนูเพิ่มได้ด้วยเถอะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันช่วงช่วงสิ้นปีไง
อืม อืม อืม
ไปให้ช่างที่ไหนก็คือเขาจะติดงานด่วนกันหมดเลย
ใช่
มันแค่ไม่มีใครช่วยช่วยเราได้ไง
อืม
แต่หนูก็ทำได้ไงก็ไม่รู้กับพี่อีกคนนึงที่แบบวิ่งงานด้วยกันนะ ก็คือเสร็จหนูก็บอกหลวงปู่ว่าถ้าหนู อ่าเสร็จงานเนี้ยทันตามกันกำหนดแล้วได้ตังค์
อืม
หนูจะอ่าโอนเงินไป ทำบุญทอดผ้าป่า อะไรนะสวดมนต์ข้ามปีที่วัดไพรพัฒนาค่ะ
อืม อืมอืม
ค่ะหนึ่งกองบุญอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ค่ะแล้วหนูก็ส่งทัน ส่งทันที่ยี่สิบคือส่งเสร็จครบหมด
อืม
อ่าแล้วก็คือได้เงินวันที่วันวันศุกร์ใช่ไหมส่งวันพุธแล้ววันศุกร์ก็ได้ตังค์อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
หนูก็ลืมไปเลยนะไม่ใช่ไม่ลืมนะอาจารย์
อืม
แต่ว่าแต่ว่าในใจหนูก็ลึกๆนะหนูก็มีความรู้สึกละอายแก่ใจอยู่นะ
อืม
ว่าเอ๊ะเรายังไม่ได้โอนไปทำบุญเลยหลวงปู่จะว่าอะไรเราไหมแต่ว่าเราก็ไปเที่ยวนะ
อืม อืม
เราก็มาเที่ยวนะตอนเนี้ยก็คือไปภูทับเบิกไปเขาค้ออะไรเงี้ยมาเที่ยวเพราะว่ามันมันเหนื่อยมันเครียดกันมากคือสลบอยู่สามวันเลยแหละหลังจากเสร็จงานเนี้ยคือแทบไม่ได้หลับไม่ได้นอนมันเครียดไงลูกค้าก็กดดันมาแต่หนูก็รู้สึกละอายแก่ใจนะว่า
อืม เหรอ
เอ๊ะเรายังไม่โอนไปเนี่ยมันจะเป็นอะไรไหมหนูก็รอดูจังหวะอยู่นะ ทีเนี้ยที่หนูขึ้นภูทับเบิกเมื่อวันก่อนน่ะ อ่าหนูขึ้นไปวัดป่าภูทับเบิกแล้วทีเนี้ยหนูใส่แหวนที่นิ้วชี้อ่ะห้าสิบตังค์นะมันหนูไม่รู้หนูไปทำหล่นหายเมื่อไหร่นะอาจารย์
อืม
เออแบบคือหนูไม่รู้ตัวเลยนะคือหนูไหว้พระเสร็จแล้วทีนี้หนูจะกลับใช่ไหม หนูมองมาที่นิ้วนิ้วชี้หนูอ่ะข้างซ้ายอ่ะ มันหายแหวนห้าสิบตังค์หนูหัวใจหล่นไปอยู่เท้าเลยนะ
<laughs>
ห้าสิบตังค์นี่โอ้โหเงินหมื่นเลยนะเนี่ย
อืม อืม
สำหรับเรามันเยอะไง
อืม
อ่านั่นแหละหนูก็เลยบอกโอ๊ยทำไงดีหนูก็วิ่งวิ่งวิ่งไปหารอบโบสถ์มันก็ไม่เจอหนูก็เจอแม่ชีหนูก็เลยบอกแม่ชีว่าหนูทำแหวนหายอะไรเงี้ยช่วยหาหน่อยท่านก็บอกว่าเออมันมันมันเท่าไหร่หนูก็บอกว่าห้าสิบตังค์มันก็เยอะอยู่นะลูกถ้ามีคนเก็บได้แล้วเขาจะมาคืนเราไหมล่ะลูก
อืม อืม
ท่านก็พูดอย่างนี้หนูก็หนูก็กลัวนะท่านก็บอกว่าไปไปไปไหว้ไหว้ไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลย
อืม อืม
หน้าโบสถ์หนูก็เลยไปยืนไหว้ทีนี้หนูก็ห้อยห้อยหลวงปู่สวงอยู่
อืม
ที่คอหนูก็เลยมองมาหนูก็รู้สึกสะดุ้งนะตอนนั้นเฮ้ยเราทำอะไรเรารับปากหลวงปู่ไว้แล้วเราไม่ทำตามที่เราพูดหรือเปล่าสัจจะวาจาเราไม่มี
อืมอืม อืม
อะไรอย่างเงี้ย หนูก็เลยยกเหรียญหลวงปู่ขึ้นมาแล้วก็พนมมือแล้วก็สวดคาถาของหลวงปู่สวงแหละ
อืม
หนูบอกว่าให้หนูหาแหวนเจอนะหลวงปู่นะถ้าหนูเจอแหวนแล้วหนูจะโอนเงินไปทันทีเลย หนูพูดแค่นี้แล้วหนูก็กลับไปที่รถขอให้หล่นหล่นหล่นอยู่แถวนั้นเด้อหนูก็บอก
อืม อืม อืม
เพราะว่า พอไปเปิดที่ท้ายรถนะมันหล่นอยู่ท้ายรถจริงๆอะ
เหรอ
ตรงนั้นอะ เออหนูก็เฮ้ยจริงๆด้วยอีกนิดเดียวจะหลุดลงจากรถแล้วเนี่ยน่ะสงสัยหลวงปู่มาเตือนสตินะเนี่ยว่า
อืม อืม
คือสำเร็จแล้วอ่ะก็ต้องต้องต้องทำตามที่พูด
อืมใช่ใช่
หนูก็เลยกดโอนเงินไปทันทีเลยวันนั้นตอนนั้น
อืม
<laughs> ก็โอนโอนไปเลยหนึ่งกองบุญน่ะ
แล้วได้ได้ได้พระไหมได้พระ
ให้ให้ให้ทางวัด
ได้พระไหม
ได้ได้รู้สึกเขาจะส่งมาให้แล้วนะน่าจะได้แล้ว
อืมอืม อืม
น่าจะอยู่ที่บ้านแล้วแหละแต่ว่าหนูไม่อยู่ในตอนเนี้ยเนี่ยหนูได้องค์องค์ที่สองแล้วแหละองค์แรกก็หนูโอนโอนไปหนึ่งกองบุญตอนอ่า
อืม
ตอนออกพรรษาค่ะที่ว่าทอดทอดกฐินเนาะ
อืม สอง
ตอนนั้นหนูก็ร่วมทำบุญไปหนึ่งกองบุญ
ที่สองพัน สองพันห้าร้อยหกสิบห้าหกสิบหกเนี่ยนะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่สองห้าหกหกอะค่ะแล้วก็ได้พร้อม
อืม
จีวรด้วยอะไรเงี้ยหนูก็เอาไปใส่กรอบไว้แล้วก็ห้อยคออยู่เนี่ยแหละ
อืม
<laughs> นี่แหละปาฏิหาริย์ที่หนูจะเล่าให้ฟังหนูหนูนึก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 คำพูดหนึ่งอยู่ตอนนั้นน่ะ
ใช่
หนูบอกหลวงปู่ว่า อ่าขอให้หนูมีงานทุกเดือนเดือนละสามสองสามออเดอร์เลยนะหลวงปู่ เอาแบบว่าเย็บแทบไม่ทันเลยหนูพูดอย่างเงี้ย
เหรอ
คำนี้แหละที่ที่หนูหนูสะดุ้งอยู่ตอนเนี้ยมันถึงออเดอร์เนี้ยหนูเย็บแทบไม่ทันจริงๆนะ
อื ม
เออหนูก็เลยบอกตายเราพูดอะไรไปเนี่ยคือมันใช่หมดเลยใช่ไหม หนูก็เลยมานั่งนั่งคิดย้อนหนูก็เลยบอกหลวงปู่ต่อไปนี้ก็
อืม
เหมือนเดิมนะสองสามออเดอร์เหมือนเดิมก็ได้หรือจะมากกว่านั้นก็ได้แต่
อืม
ไม่ไม่เอาแบบว่าเย็บแทบไม่ทันนะเอาแบบเย็บแบบสบายๆทำแบบสบายๆได้เรื่อยๆนะไม่เครียดไม่กดดัน
เออ อืม
พูดแค่นี้แหละนี่แหละหนูก็เลยแบบว่าหนูก็เจอปาฏิหาริย์หลวงปู่เนี่ยสองครั้งสามครั้งก็เลยแบบเอออยากจะแชร์ประสบการณ์เล่าให้ฟัง
อืม
กับคนที่แบบว่าสิ้นหวัง อะไรอย่างเงี้ยจริงๆ
ใช่ใช่
อ่าทุกอย่างอ่ะมันอยู่ที่ที่ศรัทธาของเราถ้าเราศรัทธาด้วยด้วยใจจริงอ่ะ
อืม อืม
ปาฏิหาริย์ก็เกิด แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ต้องอยู่แบบว่ายึดมั่นอยู่ในคุณงามความดีเนาะ
ใช
ป่ระมาณนั้นไม่ไม่ไปทำให้ใครเดือดร้อนนะคะ
นับว่าหลวงปู่สวงท่านมีความเมตตาคุณตุ๊กสูงมาก ถึงแม้ว่าตัวคุณตุ๊กเองจะเป็นคนศรีสะเกษ มีโอกาสมากกว่าคนอื่นๆที่อยู่ไกล แต่คุณตุ๊กก็ยังมีรูปสักการะของหลวงปู่สวงที่ได้เช่ามาจากวัดไพรพัฒนา นี่คงจะเป็นสาเหตุที่ทำให้หลวงปู่ไม่ทอดทิ้ง อีกทั้งคุณตุ๊กยังสวดมนต์เป็นประจำ นี่เป็นสิ่งที่สำคัญที่หลวงปู่สวงมักจะเน้นอยู่เสมอๆว่าให้ลูกหลานสวดมนต์ ธรรมดาแล้วคนที่ผิดสัจจะกับหลวงปู่มักจะโดนอะไรแปลกๆ ก็เหมือนกับคุณตุ๊ก ที่ได้ตามที่ขอแล้วเหมือนลืมที่พูดไว้ ในระหว่างที่ไปเที่ยว เหมือนหลวงปู่ท่านจะมาเตือนเรื่องแหวนทองน้ำหนักห้าสิบสตางค์ที่หล่นหาย แต่พอขอหลวงปู่ว่าถ้าเจอจะรีบโอนเงินไปทำบุญ แล้วในที่สุดก็เจอ จนคุณตุ๊กต้องรีบโอนเงินไปในทันทีเพื่อทำบุญเป็นเจ้าภาพกองผ้าป่าที่วัดไพรพัฒนาจำนวนหนึ่งกองตามที่ได้บอกกับหลวงปู่เอาไว้ สัจจะศรัทธาและการสวดมนต์ภาวนาเป็นของคู่กันสำหรับหลวงปู่สวง แล้วท่านอาจจะเป็นอีกท่านหนึ่งก็ได้ที่หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดินมาโปรดท่าน อิดิเมียองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุเทเยีย อิสวาสุติมหาบันดาลสัจจังอิริกิเป ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวงให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวังไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กันหลวงปู่สวง อาจจะช่วยให้เขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดีและประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ